สบู่ซาเน่ สบู่น้ำนมข้าวเกรดพรีเมียม ห่างหายจากการปล่อยซิงเกิลใหม่ไปนานทีเดียวสำหรับสาวเมธิชา ล่าสุดได้ฤกษ์ปล่อยออกมาแล้วค่ะ ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เมธิชาค่ะ ศิลปินจากค่ายทองมันนี่มิวสิกเจ้าของผลงานเพลงว้าวอนค่ะ จริงๆ ผลงานเพลงนี้นะคะ ได้อัดไว้เมื่อ 2 ปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ น้องเมย์ก็เลยเอาเงินที่จะทำเป็นทุนทำเพลงเพลงนี้เอาไปทำถุงยังชีพหมดค่ะ สุดท้ายเนี่ยเป็นแฟนคลับฮ่องกงเขาอะค่อยๆโอนเงินมาทีละพัน 2,000แล้วก็กะว่าแบบสะสมไปเรื่อยๆพอได้ประมาณนึงแล้วแบบเราดันจับได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะคืนเงินให้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องก็ได้เขาก็บอกว่าความสุขของพี่เมย์อ่ะคือการช่วยคนอื่นแต่ความสุขของผมอ่ะคือการอยากเห็นผลงานต่อไปของพี่เมย์แบบกลับมาทำได้ไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะลองพอดีว่างบมันก็อาจจะยังไม่พอเนาะก็มีการแบบขายเสื้อสดแสนดีแล้วแฟนคลับก็มีกระแสตอบรับที่ดีมากๆค่ะสุดท้ายก็เลยได้เงินก้อนหนึ่งมาทำตรงนี้ค่ะทำไมต้องเป็นว้าวอนหรอจริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะส่งมาทั้งหมด 4-5 เพลง 3-4 เพลงจะไม่ได้แต่เยอะอยู่ประมาณนึงแต่ว่าเราก็นั่งฟังแล้วเรารู้สึกว่าเพลงนี้มันแบบ มันเป็นเราได้เพราะว่าเพลงอื่นบางทีอาจจะเป็นแบบลูกทุ่งอีสานอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะไม่ได้ถนัดอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยแบบว่าอ่ะลองหยิบเพลงนี้มาแล้วก็ใส่ความเป็นดนตรีไทยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยต่างๆค่ะก็ลองปรับกันดูยากไหมสำหรับเมย์เอาตรงๆเลยว่าไม่ยาก ในความรู้สึกของเมย์นะเทคนิคอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ยากแต่ว่าการสื่ออารมณ์อย่างเงี้ยจะยากกว่ามันมีความเป็นกลิ่นอายสตริงลูกกรุงลูกทุ่งผสมกันมันมีความเป็นเหมือนเพลงละคร feel พี่หญิงทิติการแต่เป็นสตริง นิดนึงแบบเหลื่อมๆกันอยู่ลูกกรุงนิดนึงอะไรเงี้ยเนื้อหาเพลงอะค่ะมันเหมือนกับการที่มีใครสักคนมามอบคำมั่นสัญญากับเราแล้วเราเหมือนแบบวันนี้เขาเลือกที่จะจากไปแล้วเราก็ว้าวอนอยากจะให้เขากลับมาอะไรเงี้ยแต่ถ้า MV หนูตีความอีกแบบเลยนะหนูอยากให้งานเนี้ยมันเป็นงานอาร์ตอะมันสามารถตีความได้หลากหลายทั้งมีความแบบว่าอะจากเป็นก็ได้จากตายก็ได้คนเรามันจากได้ทุกรูปแบบ
แล้วก็มีซีนที่เราช่วยปั๊มหัวใจ
แม่ดูมาจริงกันเนี่ย
ก็ต้องดูดิสัมภาษณ์
ทำกันบ้านจริงๆด้วยความที่เราอินกับเรื่องกู้ภัยด้วยแหละมันก็ขอสักนิดแหละขอแบบขอให้ได้ใส่อ่ะหนูขอฝากผลงานเพลงว้าวอนนะคะให้ติดตามเล่นได้ทุกแพลตฟอร์มแผ่นเสียงสตรีมมิ่งได้ทุกแพลตฟอร์มแล้วตอนนี้นะคะแล้วก็เร็วๆนี้นะคะเราจะมีกิจกรรมแคมเปญค่ะออกทางช่องทาง TikTok เงินรางวัลสำหรับผู้ที่ชนะเลิศก็จะได้เงินรางวัล 10,000 บาทค่ะติดตามที่หน้าแฟนเพจเมธิชาได้เลยนะคะ
ใครที่อยากร่วมแคมเปญนี้ไปกดติดตามสาวเมธิชาในแอปพลิเคชัน TikTok รอกันเลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย